นายวิฑูรย์ เจียสกุลผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติหรือกคช.กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาเมืองดินแดงใหม่ 206 ไร่ใต้แนวรถไฟฟ้าสายสีส้มว่าการเคหะพร้อมเดินหน้าฟื้นฟูโครงการดังกล่าวภายในช่วงต้นปีหน้าและมีการเจรจากับประชาชนในพื้นที่แฟลตดินแดงทั้ง 5,000 ครัวเรือนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการฟื้นฟูและพร้อมย้ายออกชั่วคราวโดยจะทยอยสร้างเป็นโซนๆ ส่วนการช่วยเหลือในระหว่างการย้ายที่อยู่นั้นนะคะการเคหะจะพิจารณาจ่ายเงินค่าชดเชยที่เหมาะสมเบื้องต้นการเคหะประเมินค่าเช่าโครงการใหม่อยู่ที่ 3,000 บาทจากเดิม 1,800 ถึง 2,000 บาทต่อหน่วยต่อเดือน ทางนี้การเคหะเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้พิจารณางบประมาณการก่อสร้างคาดว่าจะใช้งบประมาณ 10,000 ล้านบาทรวมถึงการหารือกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณเรื่องงบประมาณการก่อสร้างและการอุดหนุนค่าเช่าให้กับประชาชนค่ะ
เราก็เลยได้ทำการที่จะออกแบบโครงการของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับระบบ รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มเนี่ยก็จะทำให้มีศักยภาพของพื้นที่ของโครงการดินแดง โดยเฉพาะโซนดีเนี่ยจะมีศักยภาพเชิงพาณิชย์เพิ่มขึ้นนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องการ cross subsidy ระหว่างภายในโครงการฟื้นฟูดินแดงของเราด้วยนะครับ
ทางด้านของนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติและคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่านอกจากการพัฒนาฟื้นฟูแฟลตดินแดงการรถไฟ ฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.วางแผนจะขยับสถานีรถไฟฟ้าในสายสีส้มให้เข้ามาใกล้กับโครงการฟื้นฟูเมืองดินแดงใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนในโครงการฟื้นฟูแฟลตดินแดงรวมถึงการพัฒนาเป็นย่านการค้าในอนาคตด้วยค่ะ
ดินแดงเองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของการเคหะที่จะต้องพัฒนานะครับเพื่อที่จะเรียกความปลอดภัยของประชาชนนะครับแล้วก็สร้างเมืองใหม่ที่เป็นที่อยู่อาศัยที่จะรวมกับนะครับผนวกกับระบบการเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าครับแล้วก็จะมีอีกหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพูนะครับที่ไปทางมีนบุรีนะครับที่จอดรถต่างๆก็จะพัฒนาเมืองใหม่หรือออกไปทางลำลูกกาที่เป็นสายสีเขียวนะครับอันนี้โดยเบื้องต้นนะครับต่อไปก็คงจะมีการศึกษาในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปครับ
ประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติกล่าวด้วยค่ะว่าการปรับปรุงแฟลตดินแดงยังคำนึงถึงการรับมือน้ำท่วมในอนาคตเพราะการออกแบบอาคารจะใช้การยกพื้นสูงส่วนโครงการบ้านหลังแรกของรัฐบาลยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบกับโครงการฟื้นฟูแฟลตดินแดงอย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงประชาชนทุกระดับสามารถอยู่อาศัย